ครับถึงแล้วครับ ไม่ทันมันมือเลยตึกเสียก่อน วันนี้จะมาเล่ลอบนะครับ มาเล่ลอบสักลูก ตึงแล้วตึงแล้ว เล่ลอบปลาแกงกันครับ เล่ลูกเดียวพอวันนี้ เอาแต่พอแกงพอ ลูกนี้ต้องได้ครับต้องได้ลูกนี้ ลูกนี้ไม่อดแน่นอน ขึ้นมาแล้ว ว้าวเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ เสือดาวเสือดาวประพงหนึ่งตัว ขี้เก้งหรือว่าเสือดาว หรือว่าบางทีก็เรียกปลาวี่ครับมีกุ้งแม่น้ำหนึ่งตัว ลูกเดียวพอนะครับเลยวันนี้ อ๋อ ปลาบูหนึ่งตัวกับปลาบู หอยเชอรี่หอยเชอรี่นี่หมากเส้นเลือกคืน มีปลาพงมาหนึ่งตัวครับ ลูกเดียวพอไม่เล่แล้ว อ๋อ เดี๋ยววางกล่องก่อน เห็นไหมไม่รู้ อ๋อ ออกนะครับเอาไว้โค้งออกไปแล้วเดียว ขี้เก้งเสื้อดาว สงขลาเรียกขี้ตังกับสงขลา แถวต่างโซนต่างเนื้อก็เรียกว่าปลาวี ตัวนี้ขนาดใส่หน้าแกงกันครับ ใส่ตะหมานตัวนี้ ตัวนี้ เหมาะสำหรับต้มเค็ม ปลาซ่าคนๆเราก็หน้าต้มเค็มก็เดี๋ยวก็ใส่นี่นะครับ เพราะว่าปลาถ้าใหญ่มาถ้าไม่ใหญ่มากเท่าไรนี่มันไม่ตันไข่ พอมันไม่ตันไข่ถึงเนื้อมันจะมันว่าตัวไข่ บางคนจะปลาไข่ปลาไข่ นี่ปลาบูหนึ่งตัวปลาบูนี่คือว่าปลาสมุนไพรเลยครับ เป็นปลาสมุนไพรมีราคาสูงที่เกาหลีใต้ ตัวนี้ก็ใส่จานครับจะเป็นร้านอาหารนี่ก็เรียกว่าใส่จาน ถือว่าเป็นไส้ถือว่าติดขนาดใหญ่ นี่กุ้งแม่น้ำ ธรรมชาติ 100% ไม่มีสารพิษใดๆทั้งสิ้นของผมนะครับ มีปลาพงมาหนึ่งตัว ไม่ใหญ่นะครับไม่ใหญ่ ใส่31ก็เรียกว่า31 รุ่ง ประมาณ3 วันนะครับตั้งรอบไว้ประมาณ3 วัน กองมันไม่เห็น ประมาณ3 วันนะมากูกับ มายกมาเยอะ ภาษาคนบ้านเรา วันนี้แล่ลูกเดียวพอนะครับเพราะว่าต้องการเอาปลาไปแกงนะแกง ทะเลทั้งหมดนี่ ขี้คลาน อ้าวอย่างมีตัวเลย อย่างตัว วันนี้ก็วิ่ง พาเรือลำเล็กมานะครับ เพราะว่าถ้าปลาลำใหญ่มามันจะตึงชาตึงลำเล็กแป๊บเดียว ไม่ทันได้ร้อยไม่ทันได้มันมือ มันจะมีตุนนะครับ เราจะแลพิกัดที่ตุนนี้ครับ ครับโอเคครับเดี๋ยวกลับบ้านกัน โอเคโอเค